เล่นตัวอะไรดิ
ซูก้าวะ
ย่ำกระหม่อม
ย่ำกะมอม
ไอตะวันโชว์ย่ำกระหม่อม
เกอยำกระหม่อม
กูเล่นอะไรได้บ้างวันนี้
มึงเล่นไฮยาเตะโหดจัง
บีมมึงโชว์เดี๋ยวบีมโชว์
เล่นไม่เป็น
ยิงโชว์
ไม่เคยเล่นเลย
ยำกระหม่อม
ก็ย่อมกำหม่อม
เนเกอร์
นิกเกอร์ยำกระหม่อม
บีมแต่ทีมมึงไม่มีปลาแดสอีกละทีมมึงมีปลาแดส
เกอย่ำกระหม่อมเข้าไปกลางวงฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมเข้าไปกลางวง
โอ้ยแหลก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 
เล่นยังไง
เฮ้ยแก๊กแก๊กมาเพื่อน โดนปลดป่าแล้วเพื่อน
เพื่อนแล้วทำไมไม่มึงไม่บังบัฟเลยวะ
แตกอะมัน
โอ้โหกู
แค่ลองตีเนี่ย
ก็ตาย ว่าทำไมมันไม่ลื่นเลยวะ
เออมึงจะ
30 fps จังหวะนี้
ไม่มีสกิล
ข้างบนมึงหัวหมดหัวหมดหนึ่งพินหนึ่งหัวอาเลนโดนกูไปโดนกูเชิงไปสอนเชิงโดนกูสอนเชิง
เยสสองเม็ด บีมกูโดนดึง
ไหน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 โอ้ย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 
โดนดึงโดนดึง
โอ้แม่งอันติแม่งอันติแม่งเดสเร
ไอ้เหี้ยก็เกือบแตกมันแหลกจัด
เอ้ยพวกมึงดูกูดูกู
มา
บีมระวังระวังดึง
ดูกู
ไหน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 
ได้
เฮ้ย
ไม่
นู
กูดูไม่ได้แล้วเพราะมันมีอันติไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้
อ้าวกลับบ้านดีกว่า
อันติพวกมึงไม่ยอมพวกมึงไม่ยอมดูตอนแรกไงกูก็เลยไม่เล่นละเนี่ยไอ้เหี้ยกูโดนฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมกูงอนกูงอน
โอ้โอ้โอ้บอส
เจียกาลกรเจีย
เมื่อกี้กูเกือบแตก
โอเค frame rate เริ่มกลับมาแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งเข้ามาไอ้เหี้ย
เออทำอะไรกันอยู่จ๊ะข้างล่างคนโคตรเยอะ เราจะเข้ายังไงวะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงจังหวะนี้จังหวะนี้แม่งแหลกแหลกนิดนึงอะ
มึงเล่น ถ้ามึงเล่นตัวตีแค่
ไหนไหนรอเลยรอเลยรอเลย่กูฟาร์มต่อดีกว่า
แน
ตีป้อมตีป้อม
กูย่ำกระหม่อมเข้าไปกลางวงโอ้โหกูไม่โดนกูย่ำกระหม่อมไม่โดนกูลืมฟิกเกอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ในพุ่มตีป้อมตีป้อมตีป้อมกลาง
กูสตันกูสตันเล่นตัวเอกแต่โง่
ไอ้เหี้ยมันแบบมันยัดทุกอย่างในชีวิตอะ
เพราะว่าเลนล่างเริ่มไม่น่าดี
ไม่ใช้หมด
แต่ปรินเตอร์ก็เห็นว่าเขาไม่น่าดีปรินเตอร์ก็ไม่ยอมไปช่วยปรินเตอร์เป็นคน
กำลังไป
ไอ้จังไอ้จังไอ้จัง
<laughs> ใจเย็นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจันทบุรีกูมาแล้วเพื่อนคนหนึ่งคือใครวะอ๋อคือมึงเหรอโอเคจัดไปเพื่อนสุดยอดเออ
ไอ้ที่กูเห็นกูก็ตาม กูเสยกระหม่อมกูเสยกระหม่อมไอ้เกอร์ย่ำกระหม่อมเข้าไปกลางวง
เอามังกือดีกว่ามา
บีแม่ง beat up wild animal
แม่งมีตัวสนีคมาจากด้านหลังอะ
เฮ้ยไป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 โอ้ย
ไหน
แก๊ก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 
ใครยังไม่เล่นมากู
เนี่ยมันมาหากูเนี่ยเฮ้ยเกือบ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 
ไหนเข้าไปหามัน ไอ้ควายหนีดิเจอกูก็หนีดิ
โอ้ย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 ชิบหายแล้วโอ้ยเดี๋ยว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  body block body block
อย่าเพิ่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตีไฮยาเตะคืออะไรวะโดดเข้าไปตีอะ
มัน
ไม่
กูเออบีมันเหมือนอันติรีเปอร์อ่ะมึงเข้าใจปะ มันแบบเป็นวง damage อ่ะ
ในโอวัตอะนะ
เออ
อ๋ออ๋อ
เป็นวง damage อ่ะแต่มึงก็ยังตายได้อยู่ดี
อยู่ไหนอยู่ไหนกูย่ำกระหม่อมใส่แล้วกูก็เสยกระหม่อมแล้วมันก็ตายไปเราเก็บสแต็กเราเดี๋ยวเราไปเนี่ยเฮ้ยป้อมกูป้อมกูไม่
ตัวพระเอกมาตัวพระเอก
ไม่เอาเอาเอา
มีทีมนู้นมีตัวพระเอกด้วย
อะไรอะไร
อาเลนนะอย่างนั้นสภาพนั้นยังเรียกพระเอกได้เหรอ ไอ้เหี้ยเรียกตัวละครได้หรือเปล่า
เฮ้ยโดนลูโมเลส
ลุมโมเลส
เยอะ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 
ไอ้พวกมึงถอยเลยพวกมึงถอยเลยเดี๋ยวกูคนเดียวได้กูคนเดียวได้
ยำกำหม่อมยำกำหม่อม
ย่ำกระหม่อม
ตะวันอย่าเวอร์ตะ วันอย่าเวอร์
โอ้โห
เดี๋ยวมึงเจอแนวทางการเล่น
แนวทางการย่ำกำหม่อม
flicker ยำขมอม
เยอะเดี๋ยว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 โอ้แหลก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 เดี๋ยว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 โอ้แตก
กูแตก
มึงโดนตัวพระเอกฆ่าหมดเลย
ไปยาวไว้เยอะโหดมากครับ
เราต้องชื่นชมแล้วเดี๋ยวกูขึ้นคีแล้วเดี๋ยวกูจะด่าไก่ละกูจะด่าไก่
เดี๋ยวใจเย็นๆลูก
ขอบคุณครับเดี๋ยวพิมพ์กันไอ้ควายโง่ไม่ได้เก่งเยอะ ไอ้เหี้ยเก่งอยู่คนเดียว
โอ้ยเจ็บ
กูออกไม่ได้
อ๋อยังไง
ไอ้เหี้ยช็อตเมื่อกี้โคตรน่าเกลียดเลยกูจะ flicker
หาย
กูจะย่ำกระหม่อมไม่ตายก่อน
เปิดเปิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอเลนดอร์ก็เกิด
ไม่เกิด
เฮ้ยมันแรงจังวะไอ้สัตว์แม่งโกงเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูย่ำกระหม่อมชอนมันต้องเบสไมอามี่ต้องเป็นเบสไมอามี่
โอ้ยมันดึงดึงด้วย โอ้ย
ย่ำกระหม่อมเข้าไปกลางวง
ไอ้เหี้ยตายเลยตายโง่เกินไปกี้เผลอกดเข้าไป
ย่ำกระหม่อม เราพิมพ์ว่าเราพิมพ์ด่าไก่ไหมไม่
บีมเขียน
บีมไอเบสมึงอยากมึงจำไอเบสไอที่มันเล่นกากพอๆกับแบบเล่นกากอ่ะมันเล่นเหมือนมึง
บีมเขียนเกียร์ดิ
อ้าว
แม่งแล้วแม่งพอแม่งแบบพอคนอื่นแบกที่เหลือแบกอ่ะแม่งพิมพ์ไปว่านิ่มจัด
นิ่มจัดนิ่มจัด
กูพิมพ์บ้าง ได้แนวทาง
ไม่เน้น damage เน้น toxic
โอ้เจ็บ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 
ได้แนวทางการเล่นแนวทางการเล่น
เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ
เจี๊ยกโดน้เจี๊ยกโดน
ยเหี้ย
เอ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูคนเดียวได้กูคนเดียวได้
ใจเย็น ตายเลย
flicker ย่ำขม่อมเข้าไปกลางวง
สวยสวยสวย ไอตะวันแม่งเวอร์
เฮ้ยมันฆ่ากูไม่ได้
อ๋อเรียบร้อย
กู flicker ย่ำกระหม่อมเข้าไปกลางวง
นายจะเตะนี่มันเล่นยากจังวะ
ไม่ยากหรอก
มันเล่นไม่ยากเลย
ไม่บางตัวใน RV มันต้องใช้แบบ skill บางตัวแม่งมึงปิดสมองเล่นได้
แวนไงสัตว์
เออ
แต่แน่สุด
แวน
แล้วแม่งเสือกโกง
คิวบอสอะคิวบอส
เสือกโกงมากคิวครอสแม่งยืนตีควายๆกดดูดเลือดแม่งยังชนะคนอื่น
งั้นเดี๋ยวกูเล่น
แม่งเป็นปลาไหลไอ้เหี้ย
ปลาไหลสำโรง
ไอ้เพื่อนกูตอนนี้กูเล่นไม่ได้กูต้องรอ flicker ไม่งั้นกูเล่นไม่ได้
ฟิกเกอร์ยับกับ
กูต้องพูดตอนต้องพูด combo ไม่งั้นไม่เก่ง
ไหนดูดิไหนดูดิ
กูต้องแบบ flicker ยำกับหม่อมเข้าไปกลางวง
เฮ้ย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  เฮ้ยมันเอา
ไม่มัน
เอ้ยบังแครี่เราไปเฮ้ย
อีเหี้ยแล้วมันกูโดนดึงปุ๊บกูตัวแข็งเลยไอ้เหี้ย
โอ้
กับหม่อมเข้าไปกลาง
ย ไหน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 ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วอุ้ยเชี่ยไม่ทัน
รีบคอมโบ ไอ้ฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหม
ได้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 
สวยสวยสวยจบเลยแล้วจะได้พิมพ์ว่าไก่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ชนะแม่งด่าเละ
นี่เลย เออ
ยังไม่ชนะ กูดูไอ้เบสไอ้สัตว์
บีมตัว toxic แล้ว
ตายกู
แล้วแม่ง
บีมตัว
ตาย
โดนยิงอย่างเงี้ย
toxic
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยไม่ทันละเพื่อนโอ้ยอย่าเจ็บจัดเจ็บจัดออกไม่ได้ด้วย
ปีเตอร์พี่เขียนดิ
สวย
เพื่อน
พี่อย่าควายดิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
แล้วเดี๋ยวกูแก้บอกว่าเพื่อนผมพิมพ์ผิดเป็นพี่อย่าหล่อ ทีมเราหรอ
กูโดนดึงอีกแล้วคือยังรอดอยู่เฮ้ยวะ
damage บ้านเราดี
กูว่าไม่น่าดีแล้ว
พวกคุณพยายามแบบกันบ้านให้มากที่สุดกูคนเดียวได้กูคนเดียวได้
เดี๋ยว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 
ยอมยอม
มันมาแล้วเนี่ย
แพ้ไฟนี้นี่ชิบหายเลย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแรงที่หาย แม่งแรงกว่า damage ทั้งชีวิตกู
<laughs> ไก่นิ่มไก่นิ่ม
โอ้ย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 
แม่งคิดว่ามันเก่ง เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยแม่งใบไอ้ควายเกมโง่
อ๋ออ๋ออ๋อ
จุดจบไก่นิ่มนะ
ไก่นิ่ม
จุดจบไก่นิ่มโดนด่าไก่นิ่มปุ๊บแม่งชนะเลย
ไอ้เหี้ยจะชนะไงวะ
เดี๋ยวกูพิมพ์มันไอ้ควายไก่ไม่ได้เก่งอ๋อโทษโทษโทษ
เป็นคอนเทนต์นะ
บีมขอโทษบีมเขียนไปขอโทษครับ
กูเขียนไก่แต่กูเขียนไก่ใหญ่ไก่ใหญ่
ขอโทษครับ ไป
ไก่ใหญ่
ไก่ใหญ่ไก่ใหญ่
ใครไก่ใหญ่ครับใครไก่ใหญ่อ๋อเพื่อนผมพิมพ์ผิดเป็นใครไก่ใหญ่ใครไก่ใหญ่
บิ๊กชิคเก้นบิ๊กชิค
ไข่ใจเหรอ
ไก่ใจใหญ่
กลัวตานี้แปลกๆ
เฮ้ยกูโดนอีกแล้วเว้ยตายเลย
ว่าคือทีมเรามีเดี๋ยวเน็กต้องแบบซีซีดีๆถ้าแบบตันมันได้หมดกูว่าง่ายแล้ว แต่กูว่าไอ้เน็กไม่น่าได้ตันแล้วฟิกเกอร์ยำกระหม่อมไม่ได้อีก
ดีดี โอ้ ย
โอ้ shit
ที่กูต้องรอ60 วิไม่กูไม่รอกูโหดอยู่แล้วกูแบบคนเดียวได้กูคนเดียวได้ เดี๋ยวดีๆนะรอบนี้ดีๆนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยว
ไหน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 อันเล่นเอาอันเล่นเหรออันเล่นเหรอยังไม่ถึงวะ
เนี่ยตันสามตัวเนี่ย
โอ้ยเข้าไปกลางวงเข้าไปกลางโอ้ยยังไม่ดูไม่ดู
ไม่มีเกิดไม่มีเกิด
ไหนอะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวดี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 
สวยสวยสวยมันเอาจากเอา
ไอ้กูใช้อันตีใส่คลิป
นี่ ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มึงใจเย็น มึงใจเย็นเพื่อน
เดี๋ยวจบ
บีมเมื่อกี้คือเหี้ยอะไรวะแม่งกูงงเลย
อันตีก็ได้บอกเข้า
จบไงวะเนี่ย
เดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยว
ไอสัตว์สวยแล้วแม่งมี dark อีกกูจบไม่ได้แล้วนะเอ้ยปินเตอร์ไปจบคนเดียวได้ไหม
เดี๋ยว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 จบยังไงล่ะเนี่ย
อ๋อกูทีแรกกูไอ้เหี้ยปรินเตอร์มันเป็นขึ้น
เหี้ย
scavenger แล้วกูนึกว่าใครแม่งพิมพ์เหี้ยอะไร
อ๋อ
พิมพ์ด่าเลยอีก
ไก่นิ่ม
เฮ้ยมันยังขึ้นเคียวไม่ได้เดี๋ยว
โอ้ยกูโดนอีกแล้ว
ไก่นิ่มใครโดนไก่นิ่ม
ไม่กูเจ็บจัดเจ็บจัดกูแตก
ไอ้เหี้ยแม่งล้างไอ้สัตว์
ไม่ตะวันแตกตะวันแตก
แน่ๆ
เกือบแตกกูเกือบแตกมันล้าง
เฮ้ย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 
บีมลำนี่บีมลำอันตินี่อันติเข้าไป
เฮ้ยปอมปอมปอมแม่
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้
งแม่งเอ้ย
ไก่นิ่มไก่นิ่มแพ้เลย
นั่นตัวอะไรดีวะ
คือครั้งนี้มึงระวังนะยายไก่
ไก่นิ่มไก่นิ่ม
ตะวันอย่า เลย
ดึงเบาๆดึงมาดึงผมหน่อยเฮียมาโยนเกมอีกิเมาท่อมคอมเธอจิ้งจกงกพงกหัวที่แต่ละชื่อมึงก็แค่ชื่อมึงก็ญาติเด็กบ้านแล้ว
สู้จอเจ๊กการละครไม่ได้
มันเอาฮิวมันพี่อะไรเงี้ยไอ้ควายแรงบอลไอ้ไดมอนด์บริการ
บีมีตานี้เราเจอตัวออสไว้เจอตัวเกาะหัว
ไดมอนด์บริการ
ไอ้กูเจอออสกว่าแม่งยืนตีกูไอ้เหี้ยแม่งกูสองแล้วกูสองแล้ว
เดี๋ยวไม่ยืนฮิวเดี๋ยวมันยืนฮิว
ไอ้ไดมอนด์บริการไดมอนด์บริการ
มัน
แวนมัน
มันไม่อยู่เลน
แครี่ทุกตัวในโลก
เออ
เออเพื่อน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 กูโดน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 
แพ้คนเล่นกัน
เฮ้ยเอาลิเลน่าลิเลน่าเฮ้ย
ไม่ดีละอย่างนี้ใครก็ได้ช่วยหน่อย ใครก็ได้ช่วย
ปีรถ
มึงดูดิมันเข้ามาหากูแบบเนี้ยไม่มีใครมาช่วยกูเลย
แบบคิว
ไหนวะเพื่อน
อายาเกาะ
โหเจียเฉิงลี
อุ้ยเหี้ยแม่งโซ่หมดพอดีเวรกรรม
ออเลนเย
เล่นจ็อ
ด
บอกเลยเอ้ยเย่เย่เด้อ
โอ้เยอะ
เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยอันชอบเด็ดเด็ด
เอามันยืนพิมพ์มันอะมันยืนพิมพ์มันอ๋อมันตีคีฟโง่ๆของมันอยู่
เพื่อผมพิมพ์ผิดเพื่อผมพิมพ์ผิด
ไอ้ควายพึ่งก็ยังพึ่งหนีเลยควายควายไม่ได้สนใจ
เฮ้ยเหี้ยนาคอนไม่ทั นเฮ้ยทัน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 นะเฮ้ยเหี้ยอีหอยเอ้ย
ไอ้
เหี้ยไม่ทันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ปิดตะวันแล้วมั้ย
มาเลยมาเลยมึงมาเลยมึงมาหากูเลยกูจะได้แล้ว
ไหนไหนไหนอะจังหวะไหน
มาดิทาร่ามาเลยฮะนี่กูยืนนิ่งๆเลยกูยืนนิ่งๆมึงเลือดเด้งกูก็เลือดเด้งมีเหมือนกูจะตายแล้วกูจะโดนไอ้นาคอสมาปิดกู
โอ้ ตัวนี้ไม่ได้
ไก่เหี่ยวไก่เหี่ยว
บีมบีม
<laughs> ไก่เหี่ยวไก่เหี่ยว
ตอนนี้
เหี่ยวไก่เหี่ยวโอ้ยมา
เต็มหน้าได้
ถอยถอยถอยเดี๋ยวไก่นิ่มเดี๋ยวไก่นิ่ม
ไอ้กู
ตัวนี้ก็สู้ไม่ได้
ว่าต้องทาร่ากันทาร่าไอ้เชี่ยแม่งไม่ตายวะเดี๋ยวแม่งต้องพิมพ์ด่ากูอ่ะนั่นไงแม่งพิมพ์ด่าอยู่แม่งเมื่อกี้ damage แม่ง bug เฉยเลยพอกูจะเอ้ยปินเตอร์เคลียร์กัน
ไหนเคลียร์ไหนเอากลางใช่ไหมพี่
เอาบนไงควาย
เอาบนเหรอนึกว่ากลาง
<laughs>
เดินมาซะแล้ว
โอ้
โอ้เล่นจอบกูก็ชอบแม่งปากดีจัง
เฮ้ยเหี้ยมากันเยอะจังวะเฮ้ยใจเย็น
จริงๆทีมนู้นมาได้หมดเลยนะมาทั้งหมดทีมเลยก็ได้
เรียกพวกนี้ไก่ไข่
ไหนไหนไหน <laughs> อยู่ข้างล่างกันหมดเลย
ไอ้บล็อกใหญ่ครับมาดิมา
เราต้องจัดแล้วอ่ะนี่ไหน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 เอ้ยข้างบนข้างบนเฮ้ยตะวันเอาอยู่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 
ไม่อยู่เพื่อนไม่อยู่กูตาย
เอาชิบหายแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูแย่งบัฟมันได้
แม่งเบิร์ดแม่งเบิร์ด
เด็ดเลย
แจ๋วแจ๋ว
ไม่เล่นไม่ได้
เอาลุมโดนลุมสกรรมโดนลุมสกรรม
ไอ้ที่ทำไมมันยังมีเลือดไอ้เหี้ยเลือดเด้งอยู่ถ้าเน็กเพื่อนรักกูเป็นซีนีเนียลกูเข้าแล้วไอ้เหี้ยดอกว่าวกูถอยเพื่อนกูดอกว่าวกู
ไม่ให้กูเขียนว่าฟอร์เรนกากอ่ะ
ถ้าอยู่กูตายฮะอะไรนะ
มันไม่ให้กูเขียนว่าฟอร์เรนกาก
ไอ้เหี้ยนี่แม่งพิมพ์ด่าเพื่อนตัวเอง
ได้มา
เก่งขาดว่า
ไว้โดนลงแขกคือเหี้ยอะไร
ลงแขก
ลงแขก
ลงแขกอ้าไอ้เหี้ยแม่งไม่โดน
อะไรวะ อะไรคือลงแขกวะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักภาษาต่างดาวอีสานอีสาน
บีมเขียนนี่ ลบแจกคืออะไร
ไอ้บีมกูเอาละไอ้บีมกูเอาละ
อีสานบออีสานบอหนุ่มโอ้ย
เขาวีระ
อย่างนี้เบส
โอ้ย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 เจ็บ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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านนอก
บานดอกมา
บ้านนอก
จีหอยจีหอย
อย่าทำตัวอินเตอร์
ยิ้มเขียนจีหอย
บ้านอยู่บ้านนอกอ๋อบ้านมึงอะครับ
จี้หอย
เดี๋ยวพวกทรงช่างแม่งเจอ
จีหอย
นี่คือเฮียเลยเนี่ยตามเฮียอะไรขนาดนั้น
โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้เอาทาร่ามายำกันที่อยู่ไหนวะไม่มีอ่ะไปแล้วหรอเร็วจังอ่ะเฮ้ยโอ้เร็วชิบหาย
ขนาดเขายังไม่ได้
เชียวเชียวเชียว้
โอ ยมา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 เร็ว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 นี่
มันขำมันขำมันขำ
ยังไม่โดนกด
โดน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 ขออีกตัวขออีกตัวขออีกตัว
มันขำ มันถูกใจภาษาอีสานบ้านมัน
เออแรงกันเกิน
ไอ้ควายนี่แม่งขำละแม่งขำละแม่งชอบมึงคิดว่ากูขำกับมัน
<laughs> ก็น่าขำอยู่นะ
ไม่เขินขับแยก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยยังไม่ถึงไม่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โมเลสเกิน
มึงเจอเอนโซมึง
<laughs> แล้วโมเลสกูไม่ได้เขียนตัว L ด้วยกูเขียนตัว I ใหญ่
มันพิมพ์ได้อะโมเลส
อ่านไม่ออกก็อย่าพูดไอ้ควาย
Can't understand หรอบ้านนอกคุณเด็ก
What the fuck กูตาย
โอ้ยอะไรอ่ะเนี่ยพอเลนจอก
ฟอร์เรนจอกโอ้ย
เพื่อนเพื่อนกูว่าเราต้องจบแล้วแหละเพราะมึง
ตอนแรก ตอนแรก
เออ
ดูบ้าน
ตอนแรก
ก็จริงก็จริง
ไก่จัด
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมันตามเดี๋ยวมันตาม
ไอ้เหี้ยแม่งฟอร์เรนจอกเฉยแม่งฟอร์เรนจอกใส่กูเฉย
เดี๋ยวมันมา เดี๋ยวมันมาสมุทรปราการ
เดี๋ยวมันแว้นมาเดี๋ยวมันแว้นมาเดี๋ยวมันตามบ้าน
มันแว้นมัน